ครัวชายปานข้าวแกงปักษ์ใต้ สวัสดีค่ะ ร้านตั้งอยู่ไร่ขิง 34 นะคะ อันดับแรกลูกค้าต้องมาหยิบบัตรคิวตรงนี้ก่อนนะคะ คั่วกลิ้งหมูชิ้น หมูหวานค่ะ แกงหมูสับปะรด
บอกให้รู้เอาไว้เธอได้รักใคร
เนื้อขาหมูผัดสะตอค่ะ
พูดจริงจะได้หนอ
แกงเนื้อค่ะ
โอ้ การแต่งตัว
แกงปลาดุกใส่ใบยี่หร่าจ้ะ
ไม่ได้บอกจิตใจ
คั่วกระดูกหมูค่ะ
หรอกเธอเอ๋ย
แกงส้มปลาน้ำดอกไม้ค่ะ
ความรักต้องใช้ความรู้สึก จิตใจ
ไข่พะโล้ค่ะ
ถึงจะเรียกว่ารัก
ข้าวเหนียวปิ้งไส้เผือกค่ะ ปลาสากหรือปลาน้ำดอกไม้ตัวละ 30 ค่ะ แกงไตปลาค่ะ ต้มไก่ขมิ้นฟักค่ะ ขนมหวานบวดมันม่วงค่ะ กับข้าวกำลังทยอยออกมาเรื่อยๆ นะคะ ยังไม่หมดค่ะ